ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่านะครับ FC ใหม่นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับ การพยากรณ์สัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับที่เรียกว่า คนมี sixth sense นะครับหรือคนเห็นผีนะครับซึ่งลักษณะ ดังกล่าวนะครับน้อยคนนะครับที่จะมีนะครับลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับก็จะมีลักษณะ มีอยู่3จุดนะครับจุดแรกก็จะเป็นลักษณะ เส้นที่วิ่งมาทางเนินหวาดกลัวเนี่ยนะครับก็เรียกว่าคนเห็นผีนะครับจุดที่2อันนี้ก็มี sixth sense หรือสัมผัสพิเศษนะครับ จุดที่3เป็นยอดเจดีย์เนี่ยคนระลึกชาตินะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำในส่วนของเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลักในลายมือของเราก็จะมี3เส้นหลักนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ มาดูเส้นชีวิตก่อนนะครับเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมา ตามตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณนะครับในส่วนของเส้นชีวิต เส้นชีวิตของท่านนะครับถ้าดี ตามตำรับตำราเขาบอกว่า เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ก็จะถือว่าดีซึ่งลักษณะเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งมายาวเลยนะครับ ยาวมาจนถึงข้อมือเนี่ยลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเขาบอกว่า จะเป็นบุคคลที่นะครับ ไม่มีอุปสรรคนะครับชีวิตราบรื่นดีนะครับทีนี้นะครับลักษณะ ที่ไม่ดีเป็นยังไงนะครับที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวางเส้นชีวิต ตัดขวางแบบนี้เลยนะครับเส้นตัดขวางนี่หมายถึง มีอุปสรรคนะครับกับชีวิตหรือลักษณะนะครับ ที่เขาเรียกว่าเส้นนะครับเป็นเกาะ เส้นชีวิตนะครับเป็นเกาะลักษณะเกาะเกิดขึ้นนะครับก็จะทำนาย พยากรณ์หรือทำนายทายทักเกี่ยวกับเรื่องของให้ระมัดระวัง นะครับ เพราะว่าท่านเป็นโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับลักษณะ หรือลักษณะที่3เส้นที่วิ่งมาลักษณะนี้แล้วก็ขาดก็คือเส้นไม่ต่อกันนะครับ ออกห่างจากกัน นะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นที่ นะครับถือว่า มีโอกาสนะครับที่ท่านจะประสบอุบัติเหตุนะครับให้ระมัดระวังนะครับตามช่วงอายุ จุดเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุด70ครึ่งหนึ่ง35ทีนี้ก็ดูว่าเส้นของท่านนี่ขาดช่วงไหนนะครับอันนี้ก็ จะเป็นการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักนะครับที่มีความแม่นยำ ส่วนเส้นที่2นะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองนะครับของใครที่ยาวนะครับคมชัดลึกแสดงว่าเป็นบุคคลที่มีปฏิภาณนะครับไหวพริบดีนะครับมีความเฉลียว มีความฉลาดหลักแหลมนะครับแล้วก็เส้นสมองของท่านเนี่ยจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับก็จะถือว่าดีนะครับส่วนเส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนี่ครับจุดกำเนิดนะครับหรือใต้เนินพุทธนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นที่วิ่งมานะครับบางคนเนี่ย หยุดอยู่ตรงกลางนะครับถ้าหยุดอยู่ตรงกลางแสดงว่าเป็นคนที่ใจน้อยน้อยใจเก่ง ถ้าใครมีเส้นนะครับ เส้นใจหรือเส้นจิตใจในปลายเส้นวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส นะครับ แบบนี้ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจนะครับวาสนาบารมีนะครับ แล้วก็เนิน ดูเนินพฤหัสนะครับ ถ้าอวบอิ่มแล้วก็ใหญ่แสดงว่า จะเป็นบุคคลที่มีปฏิภาณไหวพริบนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า เป็นลักษณะนะครับ เนินคุณธรรมนะครับ จะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจนะครับ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของลูกเต้าลูกหลานเป็นอย่างดี หรือเนินนี้นะครับ อีกนัยยะหนึ่งเขาเรียกว่าเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ หรือบางคนมีลักษณะนะครับ เส้นเนี่ยนะครับคล้ายๆผมเนี่ย เส้นใจนะครับ ด้านปลายแตกออกเป็น2แฉกลักษณะนี้นะครับ ถ้าแตกออกนะครับ ลักษณะนี้ตามตำรับตำราก็จะเกี่ยวกับเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนชอบคุยด้วยนะครับ เจรจาพาทีเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับ ในเรื่องของวาทศิลป์ในการพูดด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูนะครับสัญลักษณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่า ลายมือคนมี sixth sense นะครับ หรือคนเห็นผีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เส้นนี้นะครับ ก็จะวิ่งนะครับ ตัดในส่วนของเส้น ชีวิตนะครับ มาทางด้าน นิ้วโป้งนะครับ หรือเนินศุกร์เนี่ยแหละ เนินนี้นะครับ ตามตำราเขาเรียกว่าเนินหวาดกลัวนะครับ เนินหวาดกลัวหมายถึงอะไร ก็จะเป็นคนที่ชอบเห็นนั่นเห็นนี่แหละนะครับ ทีนี้ก็เลย มา ในรูปแบบที่เรียกว่าคนเห็นผีเนี่ยแหละนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นแรก คนเห็นผี ทีนี้เส้นเดียวกันนะครับ วิ่งตัดในส่วนของเส้นชีวิต วิ่งตัดเส้นสมอง แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ เส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าสัมผัสพิเศษนะครับลางสังหรณ์แม่นยำหรือเป็นคนที่มี sixth sense นะครับ ทีนี้นะครับไม่แปลกใจว่าทำไมทีนี้ อีกเส้นหนึ่งเนี่ย นะครับมาตัดกันกับเส้นคนระลึกชาติเนี่ยแหละนะครับ หรือเส้น ที่เรียกว่าวาสนาตัดกันเป็นลักษณะ กากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ทีนี้ตำราก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไม สัญลักษณ์หรือกากบาทถ้ามาตัดกันเนี่ยก็เป็นลักษณะ นะครับที่เขาเรียกว่าสัมผัสพิเศษคนมี sixth sense อะไรนะครับลางสังหรณ์แม่นยำเนี่ยแหละ ทีนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้น้อยคนที่จะมีนะครับ ลักษณะเส้นก็จะวิ่งขึ้นไปเหมือนเจดีย์นะครับ เป็นยอดแหลมอยู่ตรงบริเวณ เนิน นะครับที่เรียกว่าเนินเสาเนี่ยหรือใต้นิ้วกลางนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่า ระลึกชาตินะครับ คนระลึกชาติได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ ที่เขาเรียกว่าลายมือคนมี sixth sense นะครับ หรือคนเห็นผีนะครับ ก็จะมี 3 จุด จุดแรกเป็นลักษณะคนเห็นผี จุดที่ 2 เป็นลักษณะสัมผัสพิเศษ จุดที่ 3 ก็คือคนระลึกชาติ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ